ครัวกากาก
ถ่ายแล้วนอนสิครับอีควาย
มึงทอดทำไมหลายรอบวะปลาเนี่ย
นี่ถ่ายแล้วนี่
อ่า
อย่างนั้นแหละเวลาลง Facebook ลงอะไรจะได้ยาวๆครับนะครับวันนี้ครัวกากากเชฟบาร์กับเชฟบอมนะครับจะมาทำไข่เจียวกากากให้พวกมึงแดกนะครับ รู้สึกว่าไข่เจียวยังไม่ทันตีก็เละแล้ว
เยอะไปนะไอ้สัตว์
ก็เนี่ยแหละมึงเชื่อกูดิเฮ้ยเดี๋ยวปลาไหม้แล้ว ปลาไหม้ไรเสียด
ไอ้ควายปลามันทอดไปแล้วมึงจะทอดอีกทำไมวะ
มันไม่กรอบ
ก็อยากได้ร้อนๆกรอบๆไง
มีอะไรก็ทำไปเถอะครับกินไปก็ขี้ออกมาอยู่ดีครับ
มีเหี้ยอะไรก็ใส่เข้าไป
มีที่อะไรก็ใส่เข้าไปครับ นี่ปลา เบียนย่าครับจากเครื่องปลาเบียนย่า 3D เอามาทอดแดดเอามาตากแห้งครับ
กระทะนี้
จริงๆคนไทยไม่รู้ครับมันคือปลาเบียนย่าครับคนไทยชอบมาเรียกกันปลาสลิด
อ๋อ มึงเอามาจากไหนวะ
เอามาจากปิรันย่าครับเอามาจากแม่น้ำอเมซอน
ขนาด
แต่ด้วยความที่มันเป็นสัตว์สงวนนะครับ
แม่กูซื้อมาจากตลาดเมื่อวานอ่ะ
เจ้า คุณเจ้าของบ้านครับแล้วพริกไทยมึงล่ะครับ
กูหาไม่เจอเมื่อวานอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
นี่อะไรครับเจ้าของบ้าน
อ๋อไอ้เหี้ยนี่เศษอาหารครับ
โอ้ให้หมามึงแดกแล้ว
ไม่มีหมาครับมีเจ้าของบ้านอาจจะแดก
เนี่ยพริกไทยมีแบบเป็นเม็ดอะเม็ดเงี้ย
ต้นตีนนะครับให้กูบดเองเหรอครับไอ้เหี้ย
เม็ดตุ้งงังเลยครับ
แล้วกูจะเอาพริกไทยจากไหนแล้ว
เอาพริกขี้หนูได้เวลาหลังบ้านกูไหม
ใส่กาแฟไหมครับ
ไอ้คุย อร่อยเลยสัส
ไข่เจียวกาแฟนะครับ
เดี๋ยวไปดูฮาริสก่อนเดี๋ยวมา
นะครับผม
คนไทยมันรู้ไหมเนี่ยว่า
นี่เกือบตายกระสุนหมด
ไอ้ควายนี่ก็เล่นแต่เกม ให้มาซ้อมดนตรีมาเล่นเกม
อ๋อ
ตาย
ไม่ทัน
โดนระเบิดตายแล้วนะครับ
เอาน้ำมันหอยไปใส่น้ำปลาแล้วน้ำมันหอยมาใส่เชื่อกู
เอานี่อันนี้หอมอันนี้หอม
เชื่อกู เดี๋ยวแดกไม่ได้นะครับ น้ำมันหอยมาใส่ ชาติไอ้มึง
โอ้โหมึงเล่นสมหมดครัวกูเลยสัตว์
พอแล้วครับ ก็นี่แหละครับครัวกากาไข่เจียวเริ่มดำแล้วครับ
เอาปลาจะไหม
ปลาไหม้ไอ้เหี้ยกลิ่นนี่ออกมาเชียร์นะ
ปลา
ดูความสดของปลา
มึงใส่เสื้อกับแถบเหรอวะ
มันผ่าน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ใส่เสื้อกับแถบ
นะครับผมเขาใส่เจลลี่จัดครับใส่เสื้อกลับด้านเลยทีเดียว เมื่อเช้านี้คนเดินนั่งเรียนน้องเหอก็มองนะครับ แต่ไม่ทราบว่า
กูว่ากูนึกว่ามันมองว่าเหมือนมันชอบกูไม่ใช่เหี้ยมันมองเสื้อกู เหี้ย อุตส่าห์หล่อเต็มยศเลย
เหี้ยนี่ใช้ทุกอย่างที่มีในบ้านกูนะมึง
แล้วครับนี่ครับผมไข่เจียว
ไข่เจียวมึงดำมาก
เดี๋ยวดิทอดปลา
หอยบอมครับกูใส่น้ำปลาไปแล้วครับพวกใส่ซีอิ๊วตามใส่แม็กกี้ตามครับ
มึงเล่นสักกระทะกูไหม น้ำตาล มึงใส่น้ำตาลทำไม
ใส่ทำไม ไข่เจียวไม่ใส่น้ำตาลไปไกลทั้งตีเลยเหี้ย
ไข่เจียวพ่อมึงใส่น้ำตาล
นิดนึงนิดพ่อมึงไอ้เหี้ยแดกได้ไม่เอา
ไอ้เหี้ยเก็บ
ดูคนเรานะ
เฮียกูใส่น้ำตาล
คนเราต้องหาอะไรแปลกใหม่
แม็กกี้
เนี่ยปลาปิรันย่าของแม่ง
บาเบเรนย่าครับ
ปลาปิรันย่านึ่ง
โอ้ยร้อนไอ้สัส
ไข่เจียวดิ
คนไทยมันรู้เนี่ยว่าไอ้ปลาสลิดเนี่ยมันมีชื่อฝรั่งว่าบิรันย่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยร้อน อ๋อปิรันย่าเนี่ย
อันนี้
ไอ้สัสโอ้ยร้อนร้อน
ปิรันย่าตากแห้ง ไอ้เฮียไอ้เชฟเฮียบอมครับกูวางไว้ตรงนี้นะไอ้เฮีย
ครับ
กูหาพริกไทยก่อน
เดี๋ยวแม่งก็เอาน้ำตาลใส่มึงวางไว้
พริกไทยอยู่ไหน
มีเม็ด
ทำไมมึงไม่เปิดพัดลมวะ
ตำได้
อะไรวะ
เดี๋ยวกูตำให้ โอ้ยเฮียมันไม่ใช่พริกไทยแล้ว
พริกไทยครับ
ว่ามันเหมื
นี่มันเหมือน
อนลูกเหมือน
ลูกเฮียสักอย่าง
พริกไทยพริกไทยพริกไทย
ลูกตะกั่ว
นี่ไอ้สัส
ใช่ไม่เชื่อให้บาร์ลองชิมได้
ว่าปืน ไม่มึงเห็นกูเป็นหนูทดลองเหรอ ไอ้เหี้ย
มีที่โม่ไหม
โม่เหี้ยมันจะโม่พริกไทย
ใส่แม่งไปทั้งเม็ดเลยกัน
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
จริง
เนี่ยมึงเอาพริกหลังบ้านกูได้มีเต็มไปหมด
ให้กูเด่นมาทุบแล้วไข่เจียวก็แสบปากสิครับ ครับวันนี้มีอะไรบ้างใส่ซันซิลดีไหมครับ
เฮ้ย แม่งเล่นกะปิตาเรือใบเขาให้แล้ว
ไอ้บอมครับ มาใส่ไปแล้วเหรอ
ยัง ยัง เหี้ยปลาไหม้แล้วเนี่ย
ใส่ไปกูชก
เหี้ยเมื่อเช้าแดกผัดเห็ดหมูติดฟันปวดไม่หาย
แล้วเมื่อไหร่
นี่เป็นบรรยากาศก่อนซ้อมดนตรีนะครับ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง แล้วมึงถ่ายทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
อยากถ่าย
ไอ้พวกพริกไทยแม่มึงซ่อนในตู้เย็นปะวะ
ฮะ
พริกไทยแม่มึงซ่อนในตู้เย็นปะวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ตู้เย็นบ้านกูไม่มีเหี้ยอะไรจะแดก